สวัสดีค่ะ ประสาร วงษ์สมีนะคะ ที่นี่เป็นศูนย์เรียนรู้นะคะ ของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเป็นบ้านต้นแบบ ซึ่งตัวเองเคยจบจากกศน.นะคะอำเภอท่าช้างจังหวัดสิงห์บุรี ซึ่งเป็นศิษย์เก่า เรียนมาตั้งแต่ตอนม.3 จนมาจบม.6 นะคะ แล้วก็มีโอกาสได้ศึกษาเรียนปวช อีกครั้งหนึ่งเป็นศิษย์เก่ากศน.2 เที่ยวเลยนะคะ แล้วตัวเอง ได้มา เป็นศิษย์เก่า แต่ก็มีโอกาสได้ทำงานร่วมกับกศน.ตลอดเวลา เมื่อมีกศน.มีงานนะคะ เราก็จะมาไปช่วยเหลือหรือไปทำงานให้ทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นงานวันเด็กหรือกิจกรรมอะไรของห้องสมุดนะคะ ต่างๆของห้องสมุด ก็จะไปร่วมตลอดเวลา และทุกวันนี้จากที่เป็นศิษย์เก่านะคะ เราก็มีโอกาสได้ทำงานร่วมกับกศน.มาตลอด ปัจจุบันนี้นะคะ เป็นคณะกรรมการสถานศึกษาของกศน.อำเภอท่าช้างด้วยนะคะ แรงบันดาลใจที่มาทำเป็นศูนย์เรียนรู้แห่งนี้นะคะ ก็ตอนแรกเลยอ่ะตัวเองได้มีโอกาสไปตรวจหาสารเคมีในเลือด แล้วก็สิ่งที่พบก็คือ มีสารเคมีอยู่ในเลือดในร่างกายเรา ซึ่งตอนนั้นอะทำงานประจำซึ่งเราไม่มีโอกาสได้ไปใช้สารเคมีอยู่แล้ว สิ่งที่เรารู้ก็คือเราได้ทานพืชผักหรือผลไม้ที่มีเคมีเข้าไป มันก็เกิดแรงบันดาลใจว่าเราจะต้อง กลับมาปลูกหรือมาทำเอง การนำหลัก3ห่วง2เงื่อนไข ที่เรานำมาใช้นะคะ ในชีวิตปัจจุบันนี้ ก็คือ เราได้นำพืชผักผลไม้ มาปลูกไว้ทานเองในบ้าน นี่ก็คือความพอประมาณของเราแล้วที่เราอยู่ เพราะอย่างน้อยเรา รู้แล้วว่า ประหยัดแล้วก็ ทำให้เรามีของทานได้ ตลอด ความมีเหตุผล การที่เรานำพืชผักผลไม้มาปลูก เราสามารถนำสิ่งที่เรานำมาปลูกเนี่ย ของที่มีอยู่ในสวน ไม่ว่าจะเป็นเศษผักเศษผลไม้ เราก็นำไปให้ไก่ให้ปลาเราทานได้ ซึ่งมันเป็นการลดรายจ่าย เราสามารถนำมูลขี้ไก่แกบขี้ไก่ที่เรามาใช้ในโรงไก่เอามาทำปุ๋ย เพื่อที่จะนำไปปลูกผักได้ ซึ่งมันทำให้เราลดรายจ่ายในครัวเรือนแล้วก็เราไม่ต้องมาซื้อปุ๋ยเคมี การที่ เรา ทำในด้านเศรษฐกิจพอเพียงแบบนี้ ทำให้เรามีภูมิคุ้มกันที่ดีเมื่อเรา ปลูกกินเอง ทำปุ๋ยเอง ทำน้ำหมักใช้เองในบ้านมันก็ทำให้เราอะลดรายจ่ายลดต้นทุน ทำให้เรามีเงินเหลือแถมมีเงินส่วนหนึ่งที่เก็บไว้ ซึ่งเวลาที่เราลำบากเราสามารถมีเงินก้อนหนึ่งที่ช่วยเหลือตัวเองได้กับอย่างวิกฤตในตอนนี้ก็คือที่เกิดโควิด -19 มันทำให้เราไม่ต้อง ไป วิ่งซื้อหาพืชผักผลไม้ในตลาดเรามี ของเราเองตลาดอยู่ในบ้านเราเองในสวนเราเองเราอยากกินผักเราก็ไปเก็บในสวนเราอยากกินผลไม้เราก็ไปเก็บในสวนเราอยากกินไข่เราก็ไปเก็บที่เล้าไก่เราเรามีปลามีไก่มีผัก ทานแล้วนี่คือเป็นภูมิคุ้มกัน ที่ดีมากๆที่อยู่อยากให้ทุกคนเนี่ยทำแบบนี้ สิ่งที่ทำทุกวันนี้เกิดจากการที่เราได้มีโอกาสอบรม เข้าอบรมกับหน่วยงานต่างๆได้ไปศึกษาดูงานกับหน่วยงานต่างๆซึ่งถ้าบางคนไปดูแล้วอาจจะไม่ได้กลับมาทำแต่เราไม่ใช่อย่างนั้นเราเป็นคนที่ไปดูแล้วเรามาดูว่าเราสถานที่เราเนี่ยเหมาะที่จะทำอะไรเราเอามาลองถูกลองผิดลองทำ อันไหนที่ทำได้ เราก็ทำอันไหนที่ไม่เหมาะเราก็ไม่ทำซึ่งตรงเนี้ย มันเป็นการจุดประกายว่าความรู้ไม่มีที่สิ้นสุดเราค้นหาทางอินเทอร์เน็ตได้ทางดูทาง YouTube ได้ หรือไปดูงานต่างๆที่เขาทำและสำเร็จได้เราเอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ ในด้านคุณธรรม ซึ่งการทำงานที่มีส่วนร่วม 1. เราต้องมีใจที่มั่นคงและต้องมีความเสียสละ แล้วก็ไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ถ้ามีโอกาสที่ได้ช่วยเหลือใครเราก็สมควรที่จะช่วยโดยที่ตัวเองที่ทำอยู่ทุกวันนี้จะเป็นคนที่ชอบให้ความรู้คนอื่นแล้วก็ ชอบ ให้มีเครือข่ายเพราะว่าเครือข่ายแต่ละที่ไม่ว่าในจังหวัดหรือต่างจังหวัดคือการ ที่มีการแลกเปลี่ยน ทุกคนไม่มีใครเก่งไปหมด แต่ถ้าเราได้มีเครือข่าย ทุกคนมีความรู้ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้คุณธรรมก็คือมีความรักซื่อสัตย์ แล้วก็รักกันเหมือนพี่เหมือนน้อง เราใช้ใจใจแลกใจมากกว่าในการคุณธรรม แต่เราต้องไม่เดือดร้อน ไม่ต้องให้ใครเดือดร้อน แต่ในชีวิตทุกวันนี้ จะคิดเลยว่าคำที่ว่าระเบิดออกมาจากใจจากข้างในเนี่ยใช้ดีมากของพ่อหลวง ใช้กับในด้านคุณธรรมได้ดีมากถ้าใครทำได้ ผลที่เราได้รับจากที่เราทำก็คือเรามีพอกินพอใช้ มี สุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็มีเครือข่ายที่ดี แต่สิ่งทุกวันที่ได้ก็คือได้เป็นต้นแบบ ให้ผู้คนถ่ายทอดให้ผู้คน มาเรียนรู้มาศึกษาดูงาน แล้วก็ได้แนะนำกับคนที่อยากรู้อยากทำจริง ตรงนี้ จึงเกิด มีผู้ใหญ่คนหนึ่ง อยู่ต่างจังหวัด ท่านทุกวันท่านอยากมาเรียนรู้กับเรา โดยที่พาครอบครัวมาหา พาลูกบ้านมาดูที่บ้าน โดยที่ให้เราแนะนำไม่ว่าจะด้านเศรษฐกิจพอเพียง หรือการบริหารจัดการในชุมชน การจัดทำกลุ่มต่างๆ ซึ่งตัวเองเนี่ยเป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจ แล้วก็กลุ่มโอท็อปก็จะมีความรู้ในด้านกลุ่มต่างๆ ก็แนะนำเนาะผู้ใหญ่ทวิตไป ซึ่งผู้ใหญ่ทวิตก็ได้กลับไป ทำที่หมู่บ้านตัวเอง และผลสำลิดคือทุกวันนี้ผู้ใหญ่ทวิตได้แหนบทอง แล้วก็เป็นหมู่บ้านที่ อยู่เย็นเป็นสุข ซึ่งมีเราก็เป็นที่ชื่นใจที่เห็นน้องมาดูงานเราแล้วเขาไปประสบความสำเร็จ ฝากถึงนะคะ คนที่อยากทำทางด้านเศรษฐกิจพอเพียง ที่พอมีพอกิน อย่างที่ทำปัจจุบันนี้นะคะ ทุกคนมีสิทธิ์ทำจะได้ แต่ขออย่างเดียวนะคะ ขอให้มาจากใจ อย่าท้อ ถ้าทุกคนทำแล้วบางครั้งไม่มีสำเร็จ ครั้งแรกอาจจะไม่สำเร็จ แต่ยังมีครั้งสองครั้งสามที่ทำไปก็ยังไงก็ขออย่างเดียวนะคะ ใช้ใจแล้วก็อย่าท้อค่ะ สวัสดีค่ะ
ทำจริง เห็นจริง เป็นแบบอย่างได้